จะพาไปดูรถไฟฟ้าครับเป็นผลงานนักศึกษาแผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีครับซึ่งเป็นรถต้นแบบนะครับที่สามารถใช้งานได้จริงและอาจจะพัฒนาในอนาคตด้วยครับ รถคันนี้เป็นผลงานของนักศึกษาระดับปวสปีที่สองแผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีนะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่นำไปทดสอบและพบว่าสามารถใช้งานได้จริงและยังเป็นรถต้นแบบของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาด้วยครับนายพศินรุ่งเจริญอาจารย์ประจำแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีเปิดเผยว่าทางวิทยาลัยได้ผลิตรถไฟฟ้าติดต่อกันเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับโดยรถไฟฟ้าที่ใช้ในเมืองคันนี้นะครับนักศึกษาเป็นผู้คิดค้นและผลิตตั้งแต่การสร้างโครงรถที่เป็นลักษณะดัดท่อนะครับเป็นรถที่มีคัสซีด้วยครับระบบรองรับน้ำหนักระบบเบรกรูปแบบข้างหน้านั้นเป็นเอกลักษณ์และก็สัญลักษณ์ของปีกนกส่วนตัวถังเป็นไฟเบอร์กลาสครับที่สำคัญเน้นการออกแบบที่ทันสมัยครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ
มีแนวคิดว่าเราจะออกแบบรถที่มันค่อนข้างจะทันสมัยนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ย เป็นทีมงานในการผลิตเลย ในการออกแบบครั้งแรกเนี่ยเราก็ได้วางคอนเซปต์ว่าตัวรถจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับมีแคสซีไหมจะใช้มอเตอร์วางแบบไหน ก็ได้ข้อสรุปว่าเป็นรถที่มีแคสซี เราก็เลยสร้างโครงรถที่เป็นลักษณะที่ว่าดัดท่อนะครับทำโครงรถขึ้นมาเองเลยทั้งคัน
การชาร์จหนึ่งครั้งจะวิ่งได้ประมาณร้อยกิโลเมตรต่อความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นรถที่ใช้ในเมือง
ตรงนี้ก็คือได้นำไปทดสอบแล้ว
ได้นำมาทดสอบแล้วและอยู่ระหว่างการเก็บข้อมูลครับ
นะครับรถไฟฟ้าผลงานนักศึกษาแผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีครับใช้งานได้จริงนะครับเป็นผลงานที่หลายหน่วยงานกำลังจับตามองครับเพราะว่าอนาคตอาจจะนำไปต่อยอดเพื่อเป็นรถที่ใช้ในเมืองนะครับซึ่งเป็นรถที่ประหยัดพลังงานด้วยครับมาต่อกันที่วิธี